นี่คือส่วนของน้ำยีสต์และตรงนี้คือฟองที่ขึ้นมาแบบ ปุ๊บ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 เปิ้ลเขย่าไปแบบ2ทีอ่ะจึ๊กจึ๊กแล้วแบบเขามีเสียงแบบฟู ปุ๊บแล้วก็รีบเปิดฝาเลยนะกลัวระเบิด <laughs> แข็งแรงมากค่ะแข็งแรงมากๆให้ดู นะคะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
เปิ้ลตั้งน้ำนะคะในหม้อให้เดือดนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ขวดโหลนะคะที่เราจะทำยีสต์นะคะพร้อมฝาขวดลงไปนะคะต้มเป็นเวลา10 นาทีค่ะเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ คอยกลับให้ โหลเนี่ยโดนน้ำร้อนทั่วๆด้วยนะคะเปิ้ลจะใช้ช้อนไม้นะคะช้อนไม้ไม่จำเป็นจะต้องต้มนะคะแต่ถ้าใครใช้ช้อนสแตนเลสก็เอาช้อนสแตนเลสลงไปต้มด้วยนะคะ10 นาทีค่ะจับเวลาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใช้ yogurt อุณหภูมิห้องนะคะ ตวง150 กรัมนะคะเปิ้ลใช้กรีก yogurt นะคะ ช้อนที่ตัก yogurt ก็คือช้อนที่เราเอาไปต้มมานะคะ150 กรัมนะคะ จากนั้นเซตเป็นศูนย์นะคะ เติมน้ำต้มสุกลงไปนะคะ150 กรัมค่ะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะนี้แล้วแต่ สะดวกนะคะ เมื่อครบ40 กรัมแล้วนะคะคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ โอเคเมื่อน้ำผึ้งละลายหมดดีแล้วนะคะปิดฝาค่ะ ตอนนี้นะคะคือวันที่4 เดือน 8นะสิงหานะคะแล้วก็เวลาบ่ายโมง นะคะเปิ้ลวางเอาไว้แบบนี้นะคะเปิ้ลจะวางไว้ตรงที่ที่แดดส่องไม่ถึงนะคะมีแสงธรรมชาติแล้วก็ไม่ร้อนหรือไม่เย็นจนเกินไปนะคะ อุณหภูมิห้องบ้านเปิ้ลเดี๋ยวไว้คู่กันเลยเนาะอุณหภูมิห้องก็ประมาณ28 องศานะคะ28 องศานะอันนี้คือวันแรกนะคะที่เราทำนะคะ ตอนนี้นะคะผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงเขาเริ่มมีแยกชั้นแล้วนะคะเริ่มมีน้ำ แยกชั้นออกมา แบบนี้นะคะบางคนอาจจะมีช้ามีเร็วอันนี้แล้วแต่ น้ำผึ้งหรือน้ำตาลหรือ yogurt ของแต่ละคนนะคะที่ใช้นะคะหรือ น้ำต่างๆทุกอย่างมีผลนะคะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะแต่ของเปิ้ลเนี่ยเริ่มมีชั้นแยกนะคะจริงๆเนี่ยเริ่มมีตั้งแต่ประมาณ 10-15 นาที แรกแล้วนะคะ แต่ว่าเปิ้ลรอให้เขาแบบชัดเจนนิดหนึ่ง นะคะนะอันเนี้ยก็คือผ่านมาดูจากนาฬิกาก็ผ่านมาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มีน้ำแยกเป็นชั้นๆนะคะเดี๋ยวเอาไปซูมไปใกล้ๆนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นตอนค่ำแล้วนะคะ ก็ผ่านมาประมาณ7ชั่วโมง จะเห็นนะคะนี่อ่ะวันแรกนะ7ชั่วโมง วันแรกจะเห็นมีเขาแยกชั้น นะคะ แยกชั้น นะ ของใครวันแรกยังไม่แยกชั้น ไม่เป็นไรอาจจะแยกวันที่2หรือวันที่3ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝากันนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านใน ก็เป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่มีฟอง ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไม่มีฟอง ไม่มีอะไรนะคะ นอนก้น เมื่อกี้ต้องเปิดฝารู้สึกมีก๊าซเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเขย่าเขานิดนึง แกว่งๆนะคะ แกว่งๆเขานิดนึง เพื่อให้ออกซิเจนเข้าไป แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ โอเค เปิ้ลแกว่งแบบเนี้ย เบาๆนะคะ อ่ะ ไม่ได้ขันแน่นมากนะคะ ปิดแบบ ธรรมดา นะคะ ไม่ต้องแน่นมาก โอเคแล้วเปิ้ลจะวางเอาไว้นะคะ จนกว่าจะพรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ7 โมงเช้า ก็เปิ้ลเริ่มเลี้ยงตอนกลางวันนะคะ เมื่อวานตอนกลางวัน ก็คือเปิ้ลจะเปิดฝาแล้วเขย่าเนี่ยก็คือเช้าเที่ยงเย็น เช้าบ่ายค่ำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ฟิกเวลามากมายนะคะ อันนี้ก็คือ ผ่านไป1คืนนะคะนะน้ำเขาก็แยกชั้นมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดฝานะคะ นี่ให้ดูด้านใน ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ นะยังไม่มีฟองแต่ว่ามีกลิ่น yogurt และหอมๆน้ำผึ้งนะคะ กับกลิ่น yogurt เปิ้ลจะค่อยๆเขย่าให้เขาเข้ากันนะคะ หอม yogurt หอมน้ำผึ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิ้ลปิดฝาแล้วก็วางไว้นะคะ เดี๋ยวพอครบ 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ โดยประมาณก็ผ่านไป1วันนะคะ ก็มีน้ำใสๆแยกชั้น ขึ้นมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เขาเข้ากันนะคะ นะคะนี่ด้านใน นะคะก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีฟองเล็กๆเท่าที่เปิ้ลเห็นนะคะ แล้วก็ยังไม่มีอะไรกลิ่นก็ยัง เป็นกลิ่น yogurt และน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวเราจะ เปิ้ลใช้แกว่งแกว่งเอานะคะไม่ได้เขย่าแรงนะคะ แกว่งแกว่งเอานะคะ สักประมาณ 3-5 วินาทีโดยประมาณนะคะ เมื่อแกว่งแล้วเขาก็เป็นแบบนี้นะคะก็ ประมาณนี้ นะคะประมาณนี้ไม่มีอะไรผิดปกติยังไม่มีอะไรแต่รู้สึกว่าเขาข้นขึ้น นะคะมีความรู้สึกว่าเขาข้นขึ้นเท่านั้นเองโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาค่ะ แล้วพักต่อนะคะ จบไปแล้วนะคะ24ชั่วโมงหรือ1วันแรกค่ะ ตอนนี้นะคะก็วันที่2ตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะมาเขย่าเขา เราจะเห็นตรงนี้นะคะไม่ทราบว่าในวิดีโอในคลิปน่าจะเห็นไหม เริ่มมี ฟอง ลอยอยู่ด้านบนด้วยนะคะนิดๆการเกิดฟองหรือการเกิด yogurt แยกชั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันทุกบ้านนะคะอาจจะแบบ เกิดช้าเร็วอันเนี้ยไม่เหมือนกันแล้วก็ระยะเวลาที่จะเขย่าอะค่ะวันหนึ่งเนี่ย 2-3 รอบ ตอนไหนก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนของเปิ้ลนะคะเอาที่เราสะดวกนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันค่ะ เปิดไม่ออกแน่น เปิดแล้วนะคะนี่ด้านในเป็นแบบนี้นะคะนี่ นะก็มีน้ำใสๆด้านบนเดี๋ยวเราจะเขย่าเขาให้เข้ากันนะคะ แกว่งๆนะคะไม่ใช่แกว่งๆเอาไม่ได้แบบเขย่าอะไรรุนแรง ก็แกว่งๆก็ยังหอม yogurt แล้วก็หอมน้ำผึ้งอยู่นะคะ นี่นะคะก็แกว่งๆก็ประมาณนี้นะยังไม่มีอะไรแบบเป็นฟองอะไรเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกี่วันถึงจะมีฟองนะคะแต่ก็ประมาณนี้ให้ดู นะคะ โอเคเปิ้ลปิดฝาเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีพรุ่งนี้เช้าค่ะตอนเช้าจะเห็นว่าด้านบนตรงนี้นะคะเขาจะมีฟองเล็กๆอยู่เริ่มเกิดฟองแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะนี่เป็นฟองแล้วนะ เริ่มมีฟองแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ เปิดออกแล้วนะคะ นี่จะเห็นว่าเริ่มมีฟอง มันจะเขย่า แกว่งๆนะคะให้เขาเข้ากันเดี๋ยววันนี้เราจะเขย่าแรงเลยนะคะพอเขาเริ่มมีฟองเราจะเริ่มเขย่าแรงเปิ้ลปิดฝานะคะให้แน่นแล้ว จะเห็นนะคะ ฟองมาแล้วนะ ฟองจะเริ่มอยู่นานนะคะ มากขึ้น นะคะ เราพักต่อค่ะ เราจะทำอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันนะคะ ก่อนที่จะเอาไปเก็บในตู้เย็นหรือเอาไปใช้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ 48 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะเห็นว่านี่เขาแยกเป็นชั้นน้อยกว่า คราวก่อนๆนะคะ แล้วก็มีเป็นฟองอากาศเล็กๆนะคะ อยู่ระหว่างชั้นด้วยนะคะ นี่เป็นเหมือนจะมีฟองอากาศเล็กๆ อาจจะเห็นยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันนะคะ แล้วนี่เป็นฟองแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย จะเห็นว่ามีเป็นฟองๆแล้วนะคะ ตรงขอบตรงอะไรอย่างเงี้ย เริ่มมีแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิ้ลจะเขย่าแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาเขย่านะคะ กลิ่น ก็ยังเป็นกลิ่น yogurt และน้ำผึ้งนะคะ ไม่ได้แบบมีกลิ่นบูด ไม่ได้เป็นกลิ่นนมบูดนะคะ ถ้าเป็นกลิ่นนมบูดนี่คือเสียนะคะ นะจะต้องเป็นกลิ่นแบบหอม yogurt หอมน้ำผึ้งอยู่นะคะ แบบนี้นะคะนี่ นะคะ รสชาติเดี๋ยวจะชิมดู ไม่มีรสเปรี้ยวแบบนมบูดนะคะ ยังเป็นรส yogurt แล้วก็รสน้ำผึ้งอยู่นะคะ ไม่ใช่รสนมบูดนะคะ เท่าที่เปิ้ลชิมดู นะคะ โอเค เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็พักเอาไว้นะคะ ไม่มีฟองแล้ว แล้วก็ไม่แยกชั้นแล้วนะคะเนี่ยก็เริ่มเป็น ฟองแล้วก็ไม่แยกชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ได้ยินเสียงก๊าซไหมคะ นี่ด้านใน เป็นยีสต์แล้วนะคะ ยีสต์มาแล้วนะคะ นะ เป็น ฟองๆเยอะมากเลย นะคะ แล้วก็ไม่ไอ้นี่แล้ว ตอนเปิ้ลเขย่ามีเสียงก๊าซ นะคะ พอเขย่ามีเสียงก๊าซแบบฟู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 เหมือนโซดานะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะปิดฝาแล้วเขย่าแรงๆนะคะ โอเค เราเปิดฝาเพื่อให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในโหลออก แล้วเวลาเราปิดฝาแล้วก็เขย่าเนี่ย เพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปผสมกับตัว น้ำ yogurt นะคะ เพื่อให้ยีสต์มีออกซิเจน ในการดำรงชีวิต นะคะ แบบนี้นะคะก็เดี๋ยวจะปิดฝาเอาไว้นะคะ ประมาณวันที่เปิ้ลว่าสัก 4-5 วันนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลถึงจะเอาเข้า ตู้เย็นนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเช้า ตอนเช้าแล้วนะ ได้ยินเสียงไหมคะ น่าจะได้ยินเสียงแล้วเขาซ่าเหมือนโซดาตลอดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ มันยังไม่ได้เขย่านะคะ นี่มีฟองเต็มเลย นะนี่มีฟองเต็มเลยฟอง มาดูด้านในกัน แน่นมากเปิดไม่ออก นี่ ขึ้นเยอะมากเยอะมากนะคะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยเยอะมากนะคะเป็นฟองแต่ไม่ได้เป็นฟองเน่านะคะเป็นฟองยีสต์นะคะ แอปเปิลเอามาดม หอมนมหอมน้ำผึ้งไม่มีกลิ่นบูด นะคะ มีกลิ่นหมักนิดๆกลิ่นแอลกอฮอล์นิดๆแต่ไม่ใช่กลิ่นบูด นะคะต้องแยกให้ออกเดี๋ยวจะแอบล้างมือแล้วนะคะเดี๋ยวแตะมาชิม หวาน หวานแล้วก็ ไม่มีบูดเปรี้ยว นะคะไม่มีความ yogurt เท่าไหร่เป็นความนมน้ำผึ้งนัวนัวหวานหวาน นะคะเดี๋ยวเราก็จะเขย่าเดี๋ยวเราจะปิดฝาเขย่านะคะแล้วก็เปิดฝาอีกทีให้คาร์บอนไดออกไซด์ออกแล้วก็ให้ออกซิเจนเข้าไปแล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาวางไว้ก่อนแต่จริงๆเขาบอกว่าให้ได้แบบ ได้มากกว่า5วันอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเปิ้ลมันขึ้นเยอะมากอ่ะขึ้นเยอะมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเปิ้ลพอดีกว่า ก็เข้าได้เลยแล้วเดี๋ยววันไหนเปิ้ลว่างนะคะเปิ้ลจะค่อยเอามาทำขนมปังนะคะวิธีการเก็บรักษาก็คือเก็บในตู้เย็นนะคะได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะโดยที่ไม่ต้องให้อาหารนะคะไม่ต้องเอาออกมาเขย่าระหว่างที่อยู่ในตู้เย็นไม่ต้องเขย่าก็ได้นะคะแล้วก็ ช่วงที่จะเอามาทำก็เอาออกมาวางตวงแล้วก็วางทิ้งเอาไว้ นะคะตวงแค่เฉพาะที่เราจะทำเอาตัวยีสต์ปริมาณที่เราจะทำเนี่ยวางไว้ ในอุณหภูมิห้องสัก 10 นาที 15 นาทีแล้วค่อยเอาไปนวดผสมกับแป้งนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็เอาไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วเวลายีสต์ใกล้จะหมดแล้วเราก็ทำใหม่ค่ะ ใช้เหมือนเดิมนะคะทำง่ายค่ะ ไม่ต้องมาคอยให้อาหารทุกวัน แล้วก็แช่ในตู้เย็นก็ไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนอาหารนะคะ ก็ใช้วิธีทำใหม่ไปเลยนะคะ